โอ้ย นั่งเว้ากันกับหมู่บักโดนเลยพี่น้อง เว้ากันกับหมู่นี่บักโดนเลยวันเถาะ แล้วหมู่ข่อยคนน้ำทองมามันว่า มึงจำไว้นะ ถ้าหากวันหนึ่งอะมึงต้องเจอแบบนี้จริง ๆ เลยนะ ให้มึงคิดเร็วๆ มึงอย่าใช้เวลานาน แล้วมึงก็ไม่ต้องไปสับสน ของดีอะมันจะเข้ามาในชีวิตมึงปุ๊บ มันก็จะผ่านไป มันเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ อหย่างพี่น้องภาษาไทย opportunity นะแหมมันมาปุ๊บ มันจะผ่านไปถ้ามึงบ่รับ มันก็บอกซี่ มันบอกว่า เนี่ย มึงอายุแค่เนี้ย มึงยังเจอผู้ชายมาให้มึงอย่างนี้เลย วันข้างหน้ามึงต้องเจออีกแน่นอน และมึงก็ไม่ต้องไปใส่ซื่อนะ ดูสภาพมึงก่อน เอาง่ายๆเลยตอนเนี้ย ดูสภาพมึง ดูเราสามคน ดูกู ดูอีนี่ ดูมึง นี่สามตัว เอาเงินเรามารวมกันสิว่าเท่าไหร่ มีเท่าไหร่ พรุ่งเนี้ยเราจะกินอะไร มึงจะกินอะไรพรุ่งนี้กูกับมึงเนี่ยอีอีตัวเนี่ยอีตัวซึมเศร้าอยู่เนี่ย มันว่าให้ข่อยว่าเขาเป็นคนซื่อบื้อซึมเศร้ามันว่าให้ข่อย บาดเนี่ยอีหมู่นั่งข้างๆมันก็บอกว่ามึงมันเพิ่งคุยกับเขา เขาเพิ่งวางหูตัดหูไปจากมันทำไมมึงต้องไปว่ามันขนาดนั้น มึงก็ค่อยๆพูดไม่ได้หรอ มันเลยไอ้ทอมน่ะ มันเลยว่า ถ้าให้กูให้ค่อยๆพูด ปลอบมึง เป็นเพื่อนที่ดีกับมึง แต่ไม่บอกความจริงกับมึง กูจะเป็นเพื่อนมึงไหม กูพูดตรงๆ คิดอะไรก็พูดไปอย่างนั้นและในความรู้สึกของกู เพราะว่ากูจริงใจ กูไม่ได้อิจฉามึงเลยนะ ที่กูพูดมากูพูดเล่นกูไม่อยากมึงคิดมาก กูอยู่กับมึงเนี่ยมาจะสองอาทิตย์แล้ว เออ เราเข้ากันได้ มึงก็รู้นิสัยกูเป็นแบบนี้ มันก็เว้าไปเนาะพี่น้อง มันก็อีหลีของมัน มันเลยบอกว่า ถ้ามึงมีโอกาส มึงอย่ากลัว มึงอะมีโชคดีกว่ากู กูยังไม่มีโอกาสได้เจอผู้ชายแบบนี้ กูยังไม่มีโอกาสที่ผู้หญิงคนไหนมาขอกูให้ไอ้ให้ผัวเขาเลย มึงอะมี อย่ากลัว ถ้ามึงอยากจะก้าวหน้า มึงเชื่อกู กูรอโอกาส ทำไมไม่คนมา ไม่มีคนมาบอกกู ไม่มีคนมาขอกู ไม่มีคนมาชอบกูแบบนี้ หมู่ก็เลยว่า มึงปากหมาอย่างเงี้ย ใครจะมาชอบมึงวะ มึงก็ตรงเกินพวกข่อยก็หยอกๆกันเนาะพี่น้อง มันก็บอกว่า มันก็เลยว่า เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ถ้ามึงไม่โทรไปง้อเขา มึงก็จบแค่นี้พอ ไม่ต้องไปติดต่อ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปเสียดาย แต่ตอนเนี้ยเราสามคนมาคิดกันก่อน ว่าจะเอาอะไรแดกดีวะ อือฮึ วันนี้กูกะว่าจะได้กินผัดไทยเพราะเขาต้องมาแน่ๆ แต่ว่ามึง อด มีเงินเท่าไหร่ ข้อยเลยว่าก็มีเงินอยู่ห้าพันที่เพิ่นให้มานั่นเดะ บ่ทันได้ใช้ มันเลยว่า อุ๊ย จริงเหรอ ข้อยเลยว่า อืม เดี๋ยวให้แกคนละพัน ข้อยเอาให้หมู่คนละพัน แต่บอกอีกพันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวมากินด้วยกัน เดี๋ยวชวนเพื่อนอีกสองสามคนมากินด้วยกัน พี่น้องเงินบ่มี ข้าวก็จักสิกินกับอิหยัง ซื้อข้าว ข้าวห้าบาทยังกินก็ห้าบาท สิบบาทมื้อหนึ่งซื้อได้ส่ำนั้น เงินบ่มี เกิบขาดขาด สิใส่คิดเบิ่งโลด กินไปมันก็จ่มไปแหล้วพี่น้อง หมู่ข้อยมันก็ว่า โอ้ กูเสียดาย กูเสียดาย เสียดาย แต่มึงอย่าไปเสียดายนะ กู กูแค่เสียดายแทนมึง มึงอย่าไปคิดมากนะ มันบอกข้อย อืม <sighs> พี่น้อง ชีวิตข้อยล้มลุกคลุกคลานอีหลีเดะ คักแต่นาย หลังจากมื้อนั้นเด้อค่ะ ที่เพิ่นวางหูข้อยแล้ว ข้อยบ่คิดสิโทรกลับไปง้อหรือว่าหยังเลย ข้อยบ่คิดเลยเดะ เดินต่อไปข้างหน้า ย้ายงาน อีกสองสามมื้อก็ได้ย้ายงาน เดินต่อค่ะ ก้าวต่อไป บัดนี้ หมู่ข้อยน่ะไปซื้อหยังกินมากินนำกัน มื้อถัดมาเลี้ยงกัน เลี้ยงส่งข้อยพี่น้องเอ้ย กินอยู่กันสามสี่คน เอิ้นหมู่อยู่ข้างข้างอีกมาสองคนมากินสี่ห้าคนนี่ล่ะ เขากินเหล้าเนาะ ข้อยบ่กิน ซื้อเหล้ามาขวดหนึ่ง เขาพากันนั่งกินซอดแจ้ง เลี้ยงส่งข้อย ถามว่าเป็นหยังข้อยคือจั่งประสบการณ์ชีวิตหลาย พี่น้องคะ ข้อยเริ่มเฮ็ดงานตั้งแต่ข้อยอายุสิบสองปี ไปอยู่ต่างจังหวัดไปกรุงเทพ พ่อแม่ข้อยบ่มี ข้อยก็ต้องหา ข้อยต้องออกจากบ้าน ประสบการณ์ข้อยเลยหลาย แล้วข้อยก็เลยเดินทางไปหลายหม้อง ข้อยพ้อคนหลายแบบ ข้อยพ้อหลายอย่างใน ใน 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 ในทางที่ข้อยเดิน ในทางที่ข้อยมา ตัดสินใจก็ตัดสินใจผู้เดียว ย้ายออกจากหม้องนี้แล้วก็บ่ได้ติดต่อสองคนนี้เด้อพี่น้อง มันบ่มีโทรศัพท์ มันบ่มีโซเชียล มันบ่มีหยังแต่คือ คือเดี๋ยวนี้ ต่างกันเยอะมาก เที่ยวหน้า คลิปหน้า พักเรื่องผู้ชายข้อยสิมาเว้าเรื่องที่ข้อยเจอ ใน ในทางที่ข้อยย่างมาเนี่ย ให้ฟัง มีทั้งเรื่องดีและก็บ่ดี เดี๋ยวข้อยสิเอามาเว้าสู่หมู่เจ้าฟัง เพื่อสิเป็นอุทาหรณ์สิเฮ็ดในสิ่ง สิบ่ได้เฮ็ดในสิ่งที่บ่ดี หรือว่าสิได้คิดในอีกทางหนึ่ง อาจสิมีหลายหลายคนตกอยู่ในสถานการณ์ที่ข้อยเป็นนะคะ ตอนเนี้ย ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ข้อยเคยเป็น อันนี้อาจสิเฮ็ดให้หมู่เจ้าสำบายใจขึ้น ให้หมู่เจ้าคิดได้ ให้หมู่เจ้าคิดไวกว่าเก่า หรืออิหยังก็ช่าง หรือว่ารู้สึกดีขึ้นก็ช่างเด้อพี่น้อง อันนี้ขอ มันอาจสิช่วยได้ เดี๋ยวมื้อหน้าข้อยสิมาเว้าให้ฟังใหม่ ชีวิตข้อยมันบ่จบง่ายดอกพี่น้องเอ้ย มันหลายอย่างคัก ล้มลงแล้วก็คลาน แล้วก็ลุก แล้วก็คลาน กว่าสิล้มจักเที่ย ไห้คักจนว่าข้อยว่าบ่มีน้ำตาพู้นล่ะ อดข้าวบ่ได้กิน เกิบบ่มีใส่ หลายคัก หลาย ข้อยสิมาเว้าให้ฟังมื้อหน้านะคะ มื้อนี้ไปก่อน มันสิโดนโพด <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้ามาใหม่ เดี๋ยวมาเว้าเรื่องหน้าให้ฟัง รอติดตามนะคะว่าจะเป็นอิหยัง ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่มานั่งฟังแล้วก็ให้กำลังใจดีๆสำหรับข้อย เรื่องนี้ที่ผ่านมาบ่ว่าอิหยังก็ช่าง ถ้าหมู่เจ้าอยากถามหมู่เจ้าถามข้อยได้เบิดเด้อค่ะ ว่าสิถามอิหยังก็ช่าง ข้อย ข้อยพยายามตอบให้ทุกอย่างที่ข้อยตอบได้เด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ